มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ พี่แมน นี่ เข้านี่ก็ได้ครับ แล้วพี่แมนนะครับ พี่แมน เออ
เอามาจอดไกลบักเข้าไปนั่นพี่แม่จอดนี่แหละเขาจะได้ออกฟันเออเดินหน้าพ่อมันกันจราจรบ่เขาไปอีกหน้อยนึงเขาไปอีกหน้อยนึง
ครับ
หักหักหลุมเด้อพี่แม่นฟังพี่ครับ ถอยอีกหน่อยนึง
หักล้อตรงหักล้อตรง
ครับ
ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงถอยไปอีกหน้อยนึงถอยอีกหน้อยเดียวถอยน้อยเดียว
หักเหมือนเลยครับ
ขึ้นล้อตรงมาเลยขึ้นล้อตรงปิดล้อตรงไปอีกอีกพอพอเอานี่พอเอานี่ละ
อ่า
ไปมันติดสเกิร์ต
แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
แต่บ่ติดบ่นั่นดอก
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พี่แมนมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้
แล้ว
ครับมาถึง
นะครับ
ครับ
แล้วครับ
อ่า
มาแต่เว้นเลยครับ วันนี้ไกลมากเลย เดินทางมาไกลมากเลยนะ
<laughs> ครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับรีบมาเด้อมาให้กำลังใจคืนนี้ไม่ไกลเนาะ
ครับ ครับ
ครับไม่ไกล
แถวบางซื่อสถานีบางซื่อ
ไลฟ์สด
ครับ
นะครับ
กลุ่มปิด
ใช่ครับ
ทางช่อง เอ้ย ทางกลุ่มปิดของสาวน้อยวันแรกครับ
อ่าครับครับมามา
อ่า
มือว่านชมฟรีครับมือนี้ในกลุ่มปิดครับไอแมนขึ้นบนเวทีเลยครับมือนี้ครับ
มาครับ ครับผม มาครับมาให้กำลังใจกัน
ครับ
ครับ
มีผลงานเพลงมาฝากแฟนคลับ
วันนี้
ครับมีอยู่แล้วครับคนเมาก็มีหัวใจเมื่อยคักมักเมียเขา
FC ครับ นั่นแหละ ครับ
อ่าฮะ
พี่แจ็คมาถึงนานยังครับ
มาถึงสักพักครับ
โอเค ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับอ่าพักผ่อนครับพี่ครับ
ครับเจอกันนะครับ
ครับ
พี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ย่ามันติดสเกิร์ต
เขามันติด
อัดออกมาได้แล้วครับ
ครับ
เนี่ยก็ไม่ได้เลย
เข้าไปได้อยู่นะต้องจอดตรงนั้นกันเลย
เข้าได้ไหมหรือว่าเราไปได้ไปได้จอดตรงนี้ดีกว่านะ
ฮะ
พอพอลงเสร็จแล้วก็ได้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อคันอื่นเขาเข้า
ว่าไง
จะได้เข้าไปทางไหนได้นะ
เราอยู่ข้างนอก
ถามยังถามยัง
ครับ
เราอยู่ข้างนอกนี่แหละ
ว่าอดว่าเนี่ย
ใหญ่ใหญ่บ่ขวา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 หักขวาหักขวาหักหลอกขวา
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่ครับแม่มาหอดแล้วครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับมื้อนี้มื้อแรกครับ
ครับ ใช่
ถอยถอยถอย
บัตรราคา 999 บาทนะครับและสุดกลุ่มปิดนะครับ
อะฮะ
ทางกลุ่มของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับผม
เป็นคอนเสิร์ต EP สองพ่อลูกอุบลนะครับ story ที่สองนะครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
อ่า วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ไพรส์มากมาย
จะเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีมาติดตามแล้วกันครับ กับโชว์ปรับสคริปต์ใหม่ๆ เพราะผู้จัดเตอร์เอนเตอร์เทนเอนเตอร์เทนเมนต์บอกว่าขอเสดิร์ดเสดิร์ด
ครับ
เพื่อแฟนคลับ FC เลยวันนี้นะครับ เบิ้งครับ แอดมินเพจพ่อยปฏิคารออกไปน้ำว่าจอปากข่อยครับพี่น้องครับอืมฝากฟังเสียงเอาเด้อ
ฝาก ได้ ได้บรรยาย 2 ช่องครับบรรยาย
เออ
2 ช่อง
เออฝากฟังเสียงเอาแล้วกันครับ โอ้ย คนยังรอแท้เนาะ
คนหล่อเลย หุ่นดูหุ่นสิครับ
รอหุ่นดี ไม่เหมือนเรานะพุงออก
ครับ
ดูแกเนี่ย smart man เนาะไม่เหมือนเราเลย
นี่ ส ยังสมาร์ตอยู่เลยนะครับ สมาร์ต หุ่นยัง โอ้โฮ จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลยครับนี่ครับ
เออคนไว้อย่างกัน
ครับ
แต่ยังมาฝาก
ทำเด้มันบ่มีอันนี้ก็เลยซื้อ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาเสียมาออมใส่หวกแหม่จ้า
เพิ่นซื้อหวกมาให้ออม
บัดนี้มันบ่มีอันใบอันเชอพูมัน
อ๋อ
สะพู
ต้องซื้อเป็นชุด
อ๋อ
จ้า ก็เลยเป็นย่อมซื้อเจ็ดสิบบาท
อา
เสียเงินเจ็ดสิบบาทเพื่อ
เพื่อจะเอาไปพักอีเลิศ
เพื่อจะเอาไว้เออ
เอ่อเพื่อเสียพักอีเลิศ
เอ
เออ
เอาถือถือในจ้า
อ
ยอดเลย โอ
ออมหัวก้ครับออมหัวกปาอำนาจอีกแล้ว
จักพักพักอีเลิศ อันถุงนี่จักบาทป่ะนี่ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสองสิบสี่ร้อยสี่สิบ
มีเพื่อที่ซื้ออันนี้นะ
ฮะ เอาเขาบอกว่าเขาจิ
แมน เอาพักอีเลือดอย่างเดียว
เอา
มกหวก
โอ้ยไม่รู้เดียวพ่อละ
เอาพักอีเลิศยัง ฮะ
อ๋อ
บ่ต้องหมกดอกเขาก็เอาใส่หม้อเขาแบบอ๋อ
ต้ม
มกหมอว่ะอ๋อ
เลยล่ะจ้าใส่น้ำหน่อยๆเออ
มกหมอป้ามกหมอ
แล้วก็อัน ไอ้เอียงก็อันเฮาใส่น้ำอุจุแหม่
นี่แม่บ่เงินอย่างนี้เงินซ้ำซื้อนี่แม่
เจ็ดสิบ
จ้า
เจ็ดสิบบาท
บาท
อืม
เออ
เจ็ดสิบบาทมันได้สองถุงแหม่มีซ้ำนี่ก็เสียวหลายก็นี่อยู่เขามีซ้ำนี่วันนี้เลยถามแม่ค่ะว่าแม่ค่ะเสียวแต่อันนี้มีบ่
เออ อ่า
บ่มีจ้าเพราะว่าพวกฉันซื้อเป็นชุดมามาขายว่าซั่นว่า
อ่า
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเลยครับกินแต่ต้น
แมนดู
เออเอาไว้เลยออกเลยกิน
ให้มาหาแล้ว
ไม่หยังไม่หยังเอาสิได้โจมซอยเนี่ยเอา
ไอ อันนี้บ่อันอันใส่มีดที่ใส่มาให้แหน่
เอา ป้าดพี่แม่นมันก็ขับรถเองเลยเนาะ
น้ำแข็งใส่บ่ได้คันบ่ได้ใส่เสียวออก
เออ
ก็สิเอาออกเนี่ยเพราะยานมันเน่า
อะฮะ แกแกอยู่ อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
แกพักอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
อัน
ไกลมาก
อันนี้เป็นห่วงเอาห่วง
ไกลมาก เหมือนพี่พลอย
แล่นไปฮอด
ห่วงอีหลีตะนี่
เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาห่วงอีนี่
พักอยู่กรุงเทพ
ไกล ไกลมาก
แล่นไปฮอดตลาดไทยแม่จ้าเนี่ย
ไกลมากเหมือนกัน เหมือนเสียบี้เหมือนกัน พักอยู่กรุงเทพ
เออ ไกล
ไกลมาก
ไกลมากครับ
เดินทางเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะครับ
ครับ
อันนี้บ่ลำเพื่อน
โอ้ย
ถ้าเกิดอยู่
สะก่อน
อืม
อีสานเนี่ย โอ้โฮ
บ่หมกออกเอา
เดินทางแค่ชั่วโมงเดียว
เกือบไปชั่วโมงเดียว
ไปปากปากปาก
อืม
ป่าไปนะไปนะคือว่า
ฮะ
ลำเพื่อนวงศกร
โอ
มีดคือคมแต่ว่า
้มาแล้วมาแล้ว
เออ
หวกบ้านเฮาหรือหวกกรุงเทพเนี่ย
คมมากเลยเรื่อยๆ
อุ้ย
ฮะเอ้ย
ฮือ
จ้า
ขอปัตเตอร์ปัตเตอร์
หวกบ้านเฮาหรือหวกกรุงเทพเนี่ย
นี่พัตเตอร์
หวกเพิ่นน่ะ มาแต่บ้านเฮานี่ล่ะ
เอาเอาผ้า
พัตเตอร์ลูก
เอาผ้าเปียกมาผ้าเปียก
เปียกมาเช็ด
ผ้าเปียกอยู่ตรงขาน่ะ ตรงเท้าที่วาง
เอาพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารุ่นเด้อรุ่นหลังรถ
อันนี้อันนี้อันละครึ่งรู้ไหมคะ
นะพี่เมียนเด้อครับ
มีดคมมีดคม
ยัง
เออ
ตามแม่หนู
เอายกลงมาเลยไหม
ก็หนูสิแบ่งเอาไปนั่นน้ำจังอันสองอันสุดนี้นี่นะนี่นะหนูสิเอาอืมเอา
อ๋อหมกหมอบ่ดิ
อืม
นี่ยังนอ
อีหมวดวงตัวนี้
มีดอยู่ใส่อีก
อีหลีกันปานนั้นเนาะ
มีดอยู่ใส่อีก
เซฟเบิ่งดู
อุ้ยอุ้ยเอาผ้าเปียกมาก่อนนะผ้าเปียกเอาผ้าเปียก
ปาดเอา
แล้วเครื่องปั่นไฟติดแล้ว
อันอึ้งได้พอหยุด
ฮะ
อึ้งค่ะ อึ้งไทย
อึงกับมีป้า
ปา
โอ้
ด
ยของโปรด
ปาอำนาจอีกแล้ว
อ่า
อึ้งไทย
ปาอำนาจอีกแล้ว
เมืองไทยด้วย
พระเจ้าแพ็ก
ไม่อันนี้ลงออกหมดเลย
ไปซื้อตรงไหนครับเนี่ย
ป้า
โอ้
ตลาด
ปา
ไทย
เมืองไทยไหม
ด
นกน้ำแข็งมา
ไอ้
เอามาแต่
อึง
แม่อยาก
ใส่ครับนี่
หาโลพุ่นบ่
ไปกินแมงจักรจันทร์แหม
ฟาดพูดพูด
ตลาดไทย
แมงจักรจันทร์อยู่ใส
โอ้ตลาดไทย
ผู้ใดอยากได้เอื้องบ่ต้องไปจับยากได้อบัดนี้
แมงจักรจันทร์แหม
จับไปไหน
ไปตลาดไทยได้เลย
เอามันก็อยู่หันแต่ใดเนี่ย
แมงจักรจันทร์แหม
บ่ต้องไปไต่หาอยู่ในป่าในดง
ขายจังไดนี่จ้ะ
โอ้มันร้านมันอยู่ตรงไหน
โลละสี่ร้อยแปดเอ้ยโลละสี่ร้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแวะไปซื้อว่า
ไปหาไป
แล้วแพ็คหนึงล่ะ
แพ็คละโล
โล
หนึ่งคือโลหนึ่ง
อุ้ย
อ่าแพ็คละโลสี่ร้อยแปดสิบแพ็คละ
ถุงละสี่ร้อยแปดสิบ
อันอัน
อ่อนซ่อน
เอ
นี้น้ำเด้อจ้า
เนาะ
อ
ปานเฮาขายโลเท่าไหร่พ่อ
ไอ ใบบักขามค่ะใบ
คันว่ากับแพงอย่าง
แม่น
โอ้
บักขามแล้วก็
โอ้
ปามนาดเอ
ย
ค่ะ
ได้สุยางเลยมื้อนี้
อ
จ้า
บ่ต้องหาบ่ต้องย่างหาเลยปามนาดมานี่
ครบเลย
มารวม
มะขามเปียกมีพร้อม
อันนี้จะจะกะจันจะกะจันน้อยไหมค่ะบัดนี้ขั้นมีสิมีแต่ห่วงนี่เฮาว่ามันสิบ่โอเคแหมก็เลยเสียวจักะจันน้อยนี่ผสมแหม
ไปใส่ เอื้อยเจ้าเอาหยังมาเนี่ยนี่